สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยโจ้ Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแลนวาวครับ เป็น วาวไล่ธงชาตินะครับนี่สวัสดีเสี่ยกรดึงครับอาเสี่ยกรดึงไว้แน่นๆได้ลูกอย่าอย่าอย่านี่ ครับผมพอดีผมติดไฟ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี แล้วก็ติดอัน นี่ครับเป็นตัว กล้องกล้องกล้องชาร์จแบตนะครับหัวสิขึ้นมานะ ล่องแค่แรกนะครับ อ่ะถือถ่ายคลิปให้พ่อ ถ่ายคลิปให้พ่อ ถือนี่ถือถือก่อนเออถือเลย ไม่ต้องห่วง ไปมันต้องว่าพ่อ เดี๋ยวพ่อเสียบ ไฟก่อน อืม เห็นไหม
เห็นเห็น
ไปเบิดเลยเบิดเลย เอาให้เบิดเอาให้เบิด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว
เอาเอาเอา
โอ้ แลน บอกมาแลน วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยกูเสียวมัน
พอมาทาย
พ่อพ่อพ่อ
我两个就不会我来闹。
สอดแจ้งครับ หางยาวสวยมากนะครับสังเกตหางให้ดีนะครับต้นหางกับปลายหาง นี่ สอดแจ้งมันขึ้นที่สอง มันนอนหน้า ครับ เล่นวาว หางอาจจะเห็นไม่ค่อยสุดนะครับ เราจะไล่นะ หางครับสังเกตปลายหางสะบัดเลย โอเคครับ